ตอนนี้อยู่ที่สวนสัตว์โคราช
ว้าวว้าว
ว้าว เดินมาก็เจอน้องกวางเลย
จ่ายอะไรนะ ช่วงนี้มีโปร AF
ใช่
ใช้1 point ลด 50% นะครับ
ใช่ ไปค่อยๆไป
ไปถึงแล้วร้อนร้อนเลยแหละ
ร้อนเลยร้อน
ร้อนร้อน ไปคาปินะครับ
ใช่ คาปิคาปิอัปเดต
คาปิอัปเดต เห็นเขาว่ามีตัวน้อยสองตัว
ใช่ ตัวน้อยสองตัว
หรือสาม
น่าสิ
แต่ว่าคอกใหม่
คอกใหม่คอกใหม่น่ารักมาก
คลิปสมัยนู้น มันจะมี ตอนนั้นเราเจออะไรนะสามหน่อใช่ไหม
สามหน่ออยู่ด้วยกัน
อืม
โอเค เหมือนเขาทำ renovate ใหม่บางส่วนด้วยเนาะ
ใช่ใช่
โอเค
ลานจอดรถนะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปจอดรถกันก่อนนะ
ได้เลย
go
เขามีตัวเล็ก
ตาน้อง
ตอนนั้นที่เรามามีสามตัวเองเนาะ
ใช่
โตหมดแล้วอะ
โตหมดแล้ว
โอ้รอบนี้มีตัวเล็กแล้วนะ
อุ้ย
นี่รอบนี้เขามี อันนี้มาให้เราด้วยนะ
ใช่
ทำบุญนะครับทำบุญแล้วก็ใช่ใช่
ทำบุญ ใช่
เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสเข้ามา
ใช่
ตัวเล็กด้วยเนาะ
ใช่มีตัวเล็กด้วย
ไปโน้นโน้น
ปีน โอเคเราเดินกันดีกว่า โอ้มัมมัม
ระวังนะแม่เขาน่าจะดุ
น่ารักอุ้ยฟูใส่ด้วย น่ารัก โอ้ย ฮัลโหล
ไม่
มุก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 
แม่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 
มุกมุกมุก
เฮ้ยมามามาเดี๋ยวพ่อถือให้ ไงเอ้ยครับแอนแนท
เย้น้องกิน
น้องกินน้องกินน้องกินงำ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  อุ้ยอุ้ย
มาขอทัชใช่ไหมอ่ะ
เออเอย
โอ้เพิ่งลงน้ำมาด้วยเปียกเลย
เออโอเคค่ะ
โอเคหมดแล้วอ่ะขอโทษ คนนี้น้องคนนี้คือคุณแม่
คุณแม่นะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่บอกว่าคุณนู้น
ส่วน คนนู้นคือป้าคุณพ่ออยู่กับลูก
คุณพ่อ แล้วก็ ลูกๆอ๋อ
ๆโอ เค
ไปนะ
ไปนะ
ไปนะคะ
บ๊ายบาย อุ้ยน่ารักเลยทั้งครอบครัวเป็น family
นู่นนู่นอ่ะ
อย่า กินกิน เออนั่นสิ
นี่เขากินนมอยู่
กินน้องจุ๊บจุ๊บ โอ้นิ่งด้วย
เออเนาะแสดงว่าแม่มาแล้ว
แม่มาแล้ว
ใช่ไหมแล้วนั่นแม่
ใช่
อ๋ออะไรครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวกำลังทาน ไปดู
ไปดู โอ้ยกินกันเรียบร้อยมากเลย ฟิน อ๋อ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  อ่ะอ่ะเริ่มแหละ เออเริ่มพอแล้ว อ๋อแล้วอุ้ยเสียงเมื่อกี้เขาเรียก เออ เออ อ่ะเดินไปแล้ว อุ้ยดุ๊ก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  งบปุกมัมมัม
มัมมัมโป๊ปอ
กูดบอย
ย
กินเก่ง
ซึ่งก็เพิ่งรู้นะเขาก็ทานนมด้วย
ทานนมด้วยทานหญ้าด้วย
อ๋อ
เออจะน่ารักมากเลย
น่ากินนะมารอบหน้ามันจะ
น่าจะตัวใหญ่แล้วล่ะ
อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ โปรโมชั่นพิเศษช่วงนี้นะฮะเข้ามาได้นะครับ
ใช่
น่าจะเป็นเพราะว่าช่วงไม่เทศกาลเนาะ
อืม
ใช่ปะ ถ้าเทศกาลพี่ๆเขาคงจะต้องกันไม่แบบให้คนเข้ามาเยอะเนาะน้อง
แต่ ใช่ อือฮึใช่
วันนี้เรามาช่วงบ่ายๆพี่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเปิดให้มากันได้นะครับ
อืม ใช่
ก็ดูจังหวะให้ดีแล้วก็น้องก็จะแบบ
อืม
มีความอะไรนะ introvert ส่วนหนึ่งนะ
introvert บ้างกินบ้างเดินตามเราบ้าง
ใช่
skinship เนาะ
เก็บ
บ้างเออ
เออ
วันนี้เป็นนกโปะมัมมัม
นมมัมมัม ทุกคนแก๊งนู้น
เก่งโนน introvert
introvert เขา มีมุมส่วนตัวแล้ว
วิแต่ตัวข้างหน้าเขาแอบเหมือนยิ้มมุมปาก
เอ๊ะ ปกป้อง
ฉัน
ตัวน้อยไว้ได้แล้ว
เรียแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบา
นะคะเจอกันใหม่
ย